If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ปืนใหญ่อาร์เซนอลทุ่มเงินปรับปรุงสนามเอมิเรตส์ครั้งใหญ่แม้ขาดทุนมโหฬารและเตะปรีซีซั่นที่อเมริกา เดลี่เมลรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลมีแผนที่จะเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และคาดว่าจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องที่นี่จำนวน สอง เกม ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะลงแข่งในสนามโซไฟสเตเดียม สนามของ แอล เอ แรม เมื่อปีก่อนอาร์เซนอลก็เคยมีแผนที่จะมาเล่นรายการฟลอริดาคัพกับอินเตอร์มิลานกับเอเวอร์ตัน แต่จากปัญหาเชื้อระบาดในแคมป์นักเตะทำให้อาร์เซนอลตัดสินใจยกเลิกทัวร์ดังกล่าวไป เดลี่เทเลกราฟรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลมีแผนที่จะทุ่มเงินหลายล้านปอนด์ในการปรับปรุงสนามเอมิเรตส์สเตเดียมในช่วงหลายเดือนข้างหน้า และในช่วงซัมเมอร์นี้สนามเอมิเรตส์สเตเดียมต้องการปรับปรุงใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาสึกหรอทั่วไป รวมถึงการรั่วไหลบนหลังคาสนาม และทางสโมสรมีแผนที่จะปรับปรุงเทคโนโลยีภายในสนาม นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยเรื่องการปรับปรุงระบบหน้าจอขนาดใหญ่ในสนาม ซึ่งทั้งหมดต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล ท่ามกลางความท้าทายด้านการเงิน ที่อาร์เซนอลเตรียมประกาศผลประกอบการที่ขาดทุนมโหฬารในสัปดาห์หน้า โอเดกาดเชื่อปืนกำลังสร้างบางสิ่งที่พิเศษ มาร์ตินโอเดกาดเชื่อว่าอาร์เซนอลมาถูกทางแล้ว กำลังสร้างบางสิ่งที่พิเศษภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้า อาร์เซนอลรั้งอันดับหกของตารางคะแนนลีกเวลานี้ แต่ก็มีเกมตกค้างมากถึงสามนัด ทำให้พวกเขาอยู่ในจุดที่ดีสำหรับการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ ซีซั่นนี้ทีมของอาร์เตต้าต้องพึ่งนักเตะอายุน้อยหลายคน ซึ่งช่วยพวกเขาได้หลายหน และโอเดกาดก็เป็นหนึ่งในแข้งที่ว่าเพลย์เมเกอร์ชาวนอร์เวย์แฮปปี้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปืนใหญ่ และมองว่าทีมมีความน่าสนใจ เพราะมีนักเตะอายุน้อยหลายคนรวมถึงเปี่ยมด้วยความกระหาย ผมคิดว่าเราเป็นทีมที่น่าสนใจมากๆนะ มีนักเตะอายุน้อยหลายคน นักเตะที่มีความกระหายหลายคน โอเดกาดบอกกับเว็บไซต์สโมสร ผมรู้สึกว่าเรากำลังสร้างบางสิ่งที่พิเศษในสโมสรนี้ ร่วมกับนักเตะและสตาฟทุกคน สิ่งที่เราพยายามทำเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และผมแฮปปี้กับที่เป็นอยู่นะ แฮปปี้มากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ และหวังว่าจะพัฒนาต่อไปและดีขึ้นในทุกๆเกม จากนั้นเราจะได้เห็นกันว่ามันจะพาเราไปสู่จุดไหน อาร์เซนอลเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีก แต่ก็ทำได้ดีกว่าที่โดนคาดหมายไว้ หลังมีส่วนร่วมลุ้นชิงท็อปโฟร์ในช่วงนี้ของซีซั่น โอเดการ์ดเองก็พูดถึงเส้นทางอาชีพของตัวเอง และตัวเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะ แม้เพิ่งอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น มันช่วยผมนะ การได้ไปอยู่ในกลุ่มนักเตะที่รุ่นราวคราวเดียวกัน ผมผ่านมาเยอะ ถึงอย่างนั้นผมก็ยังเด็กอยู่ ผมไม่ใช่นักเตะที่เด็กสุดในทีมนี้อีกแล้ว และผมมีประสบการณ์มาบ้าง ผมใช้ประสบการณ์ในทางที่ดีได้ และช่วยเหล่านักเตะอายุน้อยคนอื่น เราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม เรามีแข้งพรสวรรค์อายุน้อยอยู่หลายคน แต่ก็ยังมีนักเตะที่มีประสบการณ์บ้างเหมือนกัน ผมว่าเป็นการผสมผสานที่ดี และทีมก็กระหายเป็นอย่างมาก เป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม ซี อี โอ ปืนเปิดใจเรื่องเสริมทัพ ราลีพับบิก้า สื่อของอิตาลีรายงานข่าวว่า มีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจ ราฟาเอลเลอา แนวรุกฟอร์มดีของเอซีมิลาน แต่เชื่อกันว่าทีมปืนใหญ่มีโอกาสดีที่สุด อย่างไรก็ตามทีมปีศาจแดงดำต้องการเก็บนักเตะรายนี้ไว้กับทีมให้นานที่สุด โดยนักเตะเหลือสัญญากับมิลานจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ อาร์มันโด โบรย่ากองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ไม่ปิดโอกาสย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากแจ้งเกิดเต็มตัวในเวทีพรีเมียร์ลีก ในการเล่นแบบยืมตัวที่เซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนว่าโบรย่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของเชลซีหรือไม่ เดอะมิเรอร์รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลอาจจะตัดสินใจปล่อยนิโคลัสเปเป้ปีค่าตัวสถิติสโมสรออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากยังไม่สามารถเรียกฟอร์มที่คุ้มค่าตัวออกมาได้เลยตลอด สาม ปีที่อยู่กับทีม และปืนใหญ่ก็เล็งไปที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูของเอเบไลซิก ที่มีสถิติยิงประตูและแอสซิสต์ที่โดดเด่นมากๆมาแทนที่คริสเตียนฟ็อกสายข่าวระดับเทียร์หนึ่งของฟุตบอลเยอรมัน เปิดเผยว่าอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจบอนาโซซาแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปีของสโมสรสตุตการ์ด นอกจากอาร์เซนอลก็มีเชลซีกับท็อตแนมฮอสเปอร์ให้ความสนใจแข้งรายนี้เช่นกัน กาเซต้าเดโลสปอร์ตเปิดเผยว่าลูคัสคามาก้ากองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีของสโมสรซาซูโอโลกำลังถูกอาร์เซนอลจับตามองอยู่เช่นเดียวกัน โดยนักเตะซัดไปแล้ว เก้า ประตูจาก ยี่สิบสอง เกมในเซเรียอาในซีซั่นนี้ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย บิ๊กแซม แซมอาราไดออกมาเอ่ยปากชื่นชมมิเกลอาร์เตต้าในการพัฒนาเรื่องเกมรับที่อาร์เซนอลและรวมถึงความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจเกี่ยวกับแข้งซีเนียร์ในทีม เขากล่าวว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีและอายุน้อย ซึ่งดูเหมือนพวกเขาจะพัฒนาขึ้นตลอดเวลา มิเกล อาร์เตต้าต้องเจอกับความท้าทายเยอะมากกับช่วงเวลาสั้นๆในฐานะผู้จัดการทีมและเขาก็รับมือกับมันได้เป็นอย่างดีเขาตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวและแบบตรงไปตรงมาซึ่งผมชื่นชมเขามากตรงจุดนี้เขาต้องเจอปัญหากับแข้งระดับซีเนียร์และซูเปอร์สตาร์และส่วนตัวผมคิดว่าเขาจัดการสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีวิลเลียม กาลาดอดีตกองหลังอาร์เซนอลและเชลซีบอกว่าอาร์เซนอลจำเป็นต้องซื้อกองหน้าระดับท็อปที่ยิงได้ ยี่สิบ ประตูต่อซีซั่นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้เขากล่าวว่าลากาเซตกำลังจะย้ายออกไปในซัมเมอร์นี้ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องหากองหน้าระดับท็อปอย่างน้อยหนึ่งคนมาแทนที่เขาและโอบามิยอง ไม่มีกองหน้าคนไหนที่โดดเด่นในมุมมองของผมภายใต้งบประมาณของอาร์เซนอลแต่ผมเพียงต้องการเห็นพวกเขาเซ็นสัญญากองหน้าที่ยิงอย่างน้อย ยี่สิบ ประตูต่อซีซั่นและมันไม่ง่ายที่จะหาได้แต่สำหรับมาตรฐานคือสิ่งที่เราหวังจากสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบอาร์เซนอลวินัยเวนเกชาม ซี อี โอ ของอาร์เซนอลได้เข้าร่วมในงานแฟนฟอรัมที่จัดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีหลายประเด็นที่น่าสนใจที่เขาเปิดเผยในงานครั้งนี้บอร์ดบริหารพอใจกับการเสริมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและนักเตะที่ดึงเข้ามาก็ได้ลงสนามช่วยทีมมากกว่าที่คาดกันเอาไว้ อาร์เซนอลมีแผนเสริมทัพที่ชัดเจนมากถึงสิ่งที่ทีมจะลงมือทำในช่วงซัมเมอร์นี้วินัยบอกว่าเป้าหมายในช่วงตลาดรอบสองที่ผ่านมาคือการปล่อยผู้เล่นที่ต้องการเวลาลงเล่นออกไปหรือเพื่อผลประโยชน์ในเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนผู้เล่นขาเข้าที่มีแผนที่จะเซ็นกองหน้าแต่พวกเขาทำไม่สำเร็จกับการนำแผนในช่วงซัมเมอร์มาใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม เขาบอกว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าสโมสรจะประกาศผลประกอบการในช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นการขาดทุนมหาศาลของสโมสรจากผลกระทบที่ซีซั่นที่แล้วสโมสรขาดรายได้จากการที่ไม่มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามตลอดทั้งซีซั่น ที่ไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญากับแจ็ควิลเชียร์แต่สโมสรก็พอใจกับบทบาทของแจ็คในช่วงที่อยู่กับทีมและสามารถช่วยงานแพรมาเตซักเกอร์ได้เป็นอย่างดีเดอะซันได้นำเสนอกราฟิกจำนวนค่าเหนื่อยที่ลดลงของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ที่เหลือเพียง แปดสิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ลดลงกว่าครึ่งเมื่อเทียบจากปีก่อนอย่างไรก็ตามตัวเลขที่นำเสนอดูจะมีความคลาดเคลื่อนที่สูงพอสมควรหากดูจากผลประกอบการด้านการเงินของสโมสรอาร์เซนอลในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรระบุว่าอาร์เซนอลจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะและสตาฟโค้ชจำนวน สองร้อยสามสิบสี่จุดเก้า และ สองร้อยสามสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ตามลำดับปืนใหญ่เอาด้วยร่วมแจมสองบิ๊กพรีเมียร์ล่าฟิลิป คาวินฟิลิป มิดฟิลด์ลีดเนื้อหอมสุดๆหลังมีข่าวสามบิ๊กพรีเมียร์ลีกจ้องคว้าตัวเสริมทัพขณะที่มาเชโลบิเอลซ่าเผยลูกทีมคนเก่งน่าจะคืนสนามต้นเดือนหน้า อาร์เซนอลกระโดดเข้ามาร่วมวงแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีสองคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกในการไล่ล่าคาวินฟิลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษของลีดยูไนเต็ดไปเสริมทัพช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากสื่อเมืองผู้ดีเมื่อวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีทำผลงานได้โดดเด่นกับทั้งยุงทองและสิงโตคำราม ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ขณะที่เจ้าตัวก็น่าจะอยากย้ายไปเล่นให้กับทีมใหญ่เช่นกัน เพื่อความท้าทายครั้งใหม่ และได้โอกาสไปเล่นในฟุตบอลทั่วยุโรป ขณะที่มิเกลอาริต้ากุนซืออาร์เซนอลกำลังหามิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่มาเสริมทัพ แต่ก็คงต้องแข่งกับทั้งแมนยูไนเต็ดและเชลซี รวมไปถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เวสต์แฮม และเรอัลมาดริด ที่จับตาดูสถานการณ์ของนักเตะอยู่เช่นกัน ในซีซั่นนี้ฟิลิปเพิ่งได้โอกาสลงเล่นให้ลีดในพรีเมียร์ลีกไปแค่ สิบสอง เกมเท่านั้น หลังบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าในเกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ด้านมาชิโลบิเอลซากุนซือยุงทอง เผยถึงอาการบาดเจ็บของฟิลิป ว่าคาดว่าเขาจะกลับมาได้ในช่วงต้นเดือนมีนาคม การฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาเป็นไปตามที่คาดไว้ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย